ในยุคบรรพกาลอันไกลโพ้น เมื่อจักรวาลยังเยาว์วัย และสรรพสิ่งกำลังก่อร่างสร้างตัว โลกมนุษย์
ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นดวงดาวที่งดงามที่สุดดวงหนึ่ง
มันคือมณีสีน้ำเงินครามที่ลอยเด่นอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของอวกาศ แผ่นดินนั้นอุดมสมบูรณ์ ผืนป่าเขียวขจี มหาสมุทรใสสะอาด ทุกชีวิตดำเนินไปอย่างสงบสุข ภายใต้การดูแลของพระแม่ภูมิเทวี เทพีผู้เป็นดั่งจิตวิญญาณและลมหายใจของโลกใบนี้ แต่ณห้วงลึกใต้โลกบาดาล ที่แสงสว่างมิอาจส่องถึง หิรัณยากษะ จอมอสูรผู้มีร่างกายแข็งแกร่งดุจเหล็กเพชร และมีฤทธิ์เดชแก่กล้า ได้แหงนหน้ามองขึ้นมายังโลกมนุษย์ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความริษยาและความโอหัง เขาเกลียดชังระเบียบและความงดงามนั้น และปรารถนาที่จะแสดงพลังอำนาจของตนให้ทั้งสามโลกได้ประจักษ์ว่า ไม่มีผู้ใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเขา และเพื่อจะพิสูจน์การเป็นหนึ่ง
เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะกระทำการอุกอาจที่สุด
นั่นคือการขโมยดวงดาวที่งดงามที่สุดดวงนั้น มหาสมุทรแห่งจักรวาลพลันปั่นป่วน ร่างมหึมาของหิรัณยากษะพุ่งทะยานออกจากโลกบาดาลราวกับอุกกาบาตสีดำทมิฬ เป้าหมายของเขาคือจิตวิญญาณของโลก พระแม่ภูมิเทวี เขาพุ่งเข้าจับกุมพระนาง และในวินาทีที่จิตวิญญาณของโลกถูกฉุดกระชากออกจากตำแหน่งเดิม ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้บังเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ทั้งดวง คลื่นแห่งความเงียบงันได้แผ่ขยายไปทั่วทั้งโลก นกที่กำลังโบยบินอยู่กลางอากาศหยุดนิ่งแข็งค้าง น้ำตกที่กำลังคำรามก้องป่า กลายเป็นแผ่นลำน้ำที่ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว เสียงหัวเราะของเด็กน้อยขาดห้วงไปกลางคัน ลมที่เคยพัดไหวหยุดลงกระทันหัน ทุกชีวิตบนโลกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือพืชพันธุ์ ได้เข้าสู่สภาวะจำศีลครั้งยิ่งใหญ่ ชีพจรของโลกได้หยุดเต้น ทุกชีวิตถูกแช่แข็งไว้ในห้วงเวลา รอคอยการกลับมาของจิตวิญญาณแห่งตน เมื่อโลกทั้งใบตกอยู่ในสภาวะหลับใหล หิรัณยากษะก็ได้หัวเราะลั่น เขารวบรวมแผ่นดินที่บัดนี้ไร้ซึ่งชีวิตชีวา แล้วฉุดกระชากมันลงสู่เบื้องล่าง ดิ่งลงไป ลึกลงไป จนกระทั่งจมหายไปในเกษียรสมุทร อันเป็นห้วงน้ำบรรพกาลที่อยู่ ณ ก้นบึ้งของจักรวาล ความมืดมิดและความหนาวเย็นเข้าปกคลุมทุกสิ่ง เหล่าทวยเทพบนสวรรค์ต่างตื่นตระหนกและสิ้นหวัง แต่ก็มิอาจทำสิ่งใดได้เลย พวกเขาจึงทำได้เพียงสิ่งเดียว คือการสวดอ้อนวอนต่อมหาเทพผู้พิทักษ์ องค์พระวิษณุ ณ แดนไวกูณ องค์พระวิษณุซึ่งกำลังเข้าสมาธิอยู่บนหลังพญาอนันตนาคราช ได้ทรงลืมพระเนตรดวงตาของพระองค์ขึ้น สุรเสียงคร่ำครวญของเหล่าทวยเทพได้ดังมาถึงพระองค์ พระองค์ทราบดีว่า นี่คือมหันตภัยที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยทันที และแล้ว ปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้นจากพระนาสิก จมูกของพระองค์ มีหมูป่าเผือกตัวจิ๋วขนาดเท่าหัวแม่มือ ได้กระโดดออกมาจากปลายพระนาสิกขององค์พระวิษณุ มันร่วงหล่นลงไปในห้วงอวกาศ และในขณะที่ร่วงหล่น ร่างกายของมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว จากขนาดเท่าหัวแม่มือกลายเป็นเท่าช้าง จากช้างกลายเป็นเท่าภูเขา จนในที่สุดมันได้กลายเป็นหมูป่าขนาดมหึมาที่ใหญ่โตจนบดบังหมู่ดาว วราหะอวตารได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว พระวรกาย ร่างกายของพระองค์เป็นสีขาวบริสุทธิ์ดุจหิมะบนยอดเขาไกรลาส พระเศียรศีรษะของพระองค์ใหญ่โตโอฬาร พระเนตรส่องประกายดุจดวงอาทิตย์ เขี้ยวทั้งสองข้างขาวสะอาดและโค้งยาวราวกับพระจันทร์เสี้ยวในคืนเดือนแรม เสียงคำรามของพระองค์เพียงครั้งเดียวก็ทำให้จักรวาลสั่นสะเทือน โดยไม่รอช้า วราหะได้พุ่งทะยานแล้วดำดิ่งลงสู่เกษียรสมุทรที่มืดมิดและปั่นป่วน การเดินทางสู่ก้นบึ้งของจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็ไม่อาจต้านทานพละกำลังของอวตารหมูป่าได้ พระองค์ดมกลิ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่ภูมิเทวี แล้วมุ่งหน้าตามกลิ่นนั้นไป และในที่สุด ณ หุบเหวที่มืดมิดที่สุดใต้บาดาล พระองค์ก็ได้พบกับโลกที่หลับใหล และจอมอสูรหิรัณยกษะที่กำลังภาคภูมิใจในผลงานของตน เจ้ามาจนได้สินะ วิษณุ มาในร่างหมูป่าสกปรกเช่นนี้หรือ คิดจะมาทวงโลกคืนจากข้างั้นหรือ อสูรร้ายคำราม วราหะไม่ตรัสตอบ แต่ใช้การกระทำเป็นคำตอบ พระองค์พุ่งเข้าใส่จอมอสูรด้วยความเร็วสูง การต่อสู้ที่ก้นมหาสมุทรจึงได้ระเบิดขึ้น หิรัณยกษะใช้กระบองยักษ์ฟาดฟันเข้าใส่วราหะ แต่กลับไม่ระคายผิว วราหะทรงใช้เขี้ยวอันแหลมคมพุ่งเข้าขวิดและแทง ทุกครั้งที่ทั้งสองปะทะกัน แรงสั่นสะเทือนได้ก่อให้เกิดเป็นเทือกเขาและหุบเหวอันใหม่ใต้ท้องทะเล การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน จนในที่สุดหิรัณยกษะก็เริ่มอ่อนแรงลง และในจังหวะนั้นเอง วราหะก็ได้รวบรวมพละกำลังทั้งหมด แล้วพุ่งเข้าใส่เป็นครั้งสุดท้าย เขี้ยวศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ได้แทงทะลุทรวงอกของจอมอสูรอย่างจัง ก่อนที่ร่างมหึมาของมันจะจมหายไปในความมืดมิดแห่งบาดาลตลอดกาล เมื่อศัตรูพ่ายแพ้ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น วราหะเสด็จเข้าไปหาพระแม่ภูมิเทวี โลกที่หลับใหล พระองค์ทรงโน้มพระเศียรลงอย่างอ่อนโยน แล้วใช้เขี้ยวโค้งงามทั้งสองข้าง ค่อยๆ ช้อนอุ้มโลกทั้งใบขึ้นมาอย่างนุ่มนวลที่สุด แล้วพระองค์ก็ได้เริ่มต้นการเดินทางกลับ จากก้นบึ้งที่มืดมิดที่สุด พระองค์ทรงพาโลกทั้งใบแหวกว่ายผ่านมหาสมุทรแห่งความโกลาหล มุ่งหน้าขึ้นสู่เบื้องบน สู่แสงสว่าง และแล้ว ภาพที่งดงามที่สุดก็ได้ปรากฏแก่สายตาของเหล่าทวยเทพ หมูป่าเผือกขนาดมหึมาได้ทะยานขึ้นมาจากผิวน้ำ บนเขี้ยวของพระองค์มีโลกสีน้ำเงินครามที่เงียบสงัดตั้งอยู่ วราหะได้นำโลกกลับมาวางไว้ในวงโคจรเดิมอย่างแผ่วเบา และในวินาทีที่แสงแรกของดวงอาทิตย์ได้สาดส่องลงมาสัมผัสกับผิวโลกอีกครั้ง คลื่นแห่งชีวิตก็ได้แผ่สะพัดไปทั่วทั้งดวงดาว น้ำตกที่เคยแข็งเป็นน้ำแข็ง พลันกลับมาส่งเสียงคำรามก้องป่า
นกที่เคยหยุดนิ่งกลางอากาศ กลับมาขยับปีกโบยบินต่อไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เสียงหัวเราะของเด็กน้อยที่เคยขาดห้วงไป บัดนี้ก็ได้ดังขึ้นจนจบประโยค ทุกชีวิตได้ตื่นจากการจำศีลอันยาวนานพร้อมกันทีเดียว ราวกับได้สูดลมหายใจเฮือกแรกอีกครั้ง แสงสว่างได้กลับคืนสู่จักรวาล ด้วยการอวตารของมหาเทพในร่างหมูป่า ผู้แบกโลกไว้บนเขี้ยวแห่งความหวัง เป็นตำนานแห่งการกอบกู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตราบนานเท่านาน